ระบวนการเปลี่ยนคือชุมชนไหน อยู่สีอะไร เดี๋ยวก็เกิดการเสี่ยงกันเกิดขึ้น
พาเหรดแฟนซี นะครับ การประกวดกองเชียร์นะครับ การทีมผสมชายหญิงนะครับจำนวน7ประเภทนะครับ ก็มี5คูณ80 Special นะครับเตะปิ๊บ วอลเลย์บอลคนจนนะครับชักเขย่อเอกสารก็อยู่ในมือในส่วนของทาง ประธานชุมชนนะครับ ว่ามีอะไรคนนะครับ ผู้ร่วมขบวนพาเหรดมีหลากหลายช่วงวัยนะครับ มีตั้งแต่อายุ8ปีขึ้นไปมีความตุกกานะครับ ในส่วนของขบวนพาเหรดแฟนซีส่วนกองเชียร์นะครับ ก็เหมือนกับปีแสดงโชว์นะครับ ในอัศจรรย์นะครับ 5 นาที มีความพร้อมเพรียงนะครับติดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมันก็จะเหมือนกับที่เรามานะครับก็ผมคงจะไม่ลงรายละเอียดว่ามีอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าพวกผมก็ได้นำเรียนได้ปรึกษา ทางท่านรองปลัดนะครับ ท่านในทางผมนะครับ คณะผู้จัดผู้ทำนะครับ โครงการกองสวัสดิ์ก็จะได้ไปนะครับ สีเหลืองสีแดงนะครับ เพราะว่าพวกเราก็คงจะมาเป็นสีสีนะครับ ทั้งหมด 19 ชุมชนก็ ในส่วนของเรื่องของสีนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ครับ อันนี้ก็คืออันนี้ในส่วนของที่ภาพที่เห็นก็คือในเรื่องของกิจกรรมที่เราทำ
พื้นบ้านนะคะ ปีที่แล้วอะค่ะจะมี8ประเภท แล้วก็มันจะมีตัดสินปีนี้เราก็เลยตัดกีฬาประเภทนี้ออกนะคะ เปลี่ยนเป็นวิ่งผลักกางเกงแทนนะคะ